ฮ่าฮ่า ลูกศิษย์ของเจ้าอยู่ในกำมือของเทพองค์นี้แล้วนายท่านเสี่ยวเฉวียนเจอนาง นักพจน์เต๋าเทพหนึ่งเดียวในสวรรค์และโลกอย่าพูดให้ข้าขำหน่อย นักเดินทางข้ามโลกเป็นพันคนที่เทพองค์นี้สร้างขึ้นในสวรรค์และโลกนับไม่ถ้วนและเทพอย่างข้าสามารถหลบหนีได้ทุกเมื่อฮ่าฮ่า เข้ามาเลยข้าจะให้เจ้าเลือกได้สองทางมิเช่นนั้นข้าจะฆ่าศิษย์ตัวน้อยที่เจ้ารักตอนนี้และกำจัดพวกเขาโดยเร็ว ถ้าหากเจ้าไม่กล้าลงมือข้าจะทุบตีเจ้าให้ตายด้วยร่างกายของศิษย์ของเจ้าเอาละถึงเวลาที่เจ้าต้องเลือกแล้วเป็นอะไรไปเทพหนึ่งเดียวในสวรรค์และโลกหรือว่าเจ้าไม่กล้าที่จะลงมือกัน เจ้าทำอะไร ดอกบัวชำระวิญญาณหนึ่งใน10ประดิษฐ์โจมตีไม่กี่ชิ้นในโลกพระพุทธศาสนา สิ่งมีชีวิตทั้งมวลที่มีกลิ่นอายชั่วร้ายจะถูกกำจัดโดยดอกบัวชำระวิญญาณ นี่คือร่างกายของศิษย์ของเจ้าถ้าข้าตายนางก็จะตายไปด้วยเช่นกัน คิดอย่างนั้นจริงหรือ เจ้าจะซ่อนตัวอยู่ในชุดข้าอีกนานแค่ไหน ท่านอาจารย์ท่านทราบอยู่แล้วหรือเจ้ามอบดอกไม้สวรรค์ให้กับข้าไม่ใช่ว่าทางกลับให้ตัวเองหรือไง สำนักที่ข่มเหงเจ้าได้ถูกข้ากำจัดทิ้งไปแล้วและตอนนี้ข้าได้มอบการควบคุมดอกบัวสำหรับวิญญาณให้เจ้าแล้วตอนนี้ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วว่าจะจัดการกับเทพองค์นี้ยังไง ให้ข้าไปได้แล้ว สาวน้อยเจ้าเป็นเพียงนักเดินทางข้ามโลกที่ข้าสร้างเป็นสุนัขที่เทพองค์นี้จัดไว้บนในแดนสวรรค์และโลก ตราบใดที่ตาประทับของข้าแตกสลายชีวิตน้อยๆของเจ้าก็จะ ข้าไม่กลัวเจ้าแล้ว ช้าก่อนสาวน้อยเจ้าสามารถจุติและเกิดใหม่ได้นั่นคือของขวัญจากเทพองค์นี้ หากเจ้าปล่อยเทพองค์นี้ไปข้าก็จะได้อิสระ เจ้าก็จะได้เป็นอิสระจากข้า ความแข็งแกร่งของข้าได้รับมาจากท่านอาจารย์ ไปลงนรกเสียเถอะเจ้าปีศาจตัวใหญ่ ไม่หยุดนะ บัดซบข้าที่หลับไหลมานับพันปีต้องมาตายอยู่ในที่แบบนี้ จิ โง่เขลาเสียจริงหากยอมหนีไปตั้งแต่แรกก็คงไม่เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นแต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าความแข็งแกร่งของนักพรตเต่านั้นยากอย่างถึงกว่าที่พวกเราคาดไว้เขายังเป็นเทพที่เก่ามาแม้แต่ในยุคเก่าก็ยังไม่สามารถต่อกรกับเขาได้ข้าต้องรีบกลับไปรายงานเรื่องนี้โดยเร็วหลังจากที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดและเฝ้ามองมาตลอดคนที่อยู่เบื้องหลังที่คอยควบคุมการกลับชาติมาเกิดใหม่นั้นคือเจ้าเองหรือ บัดซบตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่ถ้าหากข้าตกอยู่ในมือของเขาทุกอย่างที่ทำมาก็จะจบลง เคล็ดวิชาไทซวนหลอมร่างระเบิดวิญญาณ นายท่านชายผู้นั้นระเบิดตัวเองและหนีไปแล้ว ไม่เป็นไรปล่อยให้เขาหนีไป ในเมื่อมันกล้าเอื้อมมือมาแต่ต้องศิษย์ของข้า ข้าจะต้องสอนบทเรียนแก่คนที่อยู่เบื้องหลังเพื่อเป็นตัวอย่าง ดินแดนเหนือกาลเวลา นายท่าน มันเกิดขึ้นได้อย่างไรและเกิดอะไรขึ้น นักพรตเต๋าพาศิษย์ของตัวเองมายังโลกชิงหมิงและเทพแห่งความสิ้นหวังไม่ยอมเชื่อฟังคำพูดที่ข้าบอกให้หลบหนีและยันยืนการที่จะไปท้าทายเขาในท้ายที่สุดเขาก็ถูกนักพรตเต๋าสังหาร ไม่เพียงเท่านั้นนักพรตเต๋ายังมองวิชาปกปิดตัวตนของข้าออกอีกด้วยหากข้าไม่ระเบิดตัวเองและหลบหนีออกมาได้ทันเวลาเกรงว่าข้าจะตกอยู่ในมือของเขาแล้ว นักพรตเต๋า ขยะเสียจริงการกลับชาติมาเกิดใหม่ช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นเกือบจะเพียงพอแล้ว ช้าก่อน นักพรตเต๋าผู้นั้นปล่อยให้เจ้าหนีมาจากเงื้อมือของเขาได้อย่างไร นายท่านนี่คือ บัดซบเจ้าโง่เอ้ย นายท่านช่วยข้าด้วย